พ่อแม่พี่น้องคนไทยและลาวนะครับ
เออสวัสดีครับ
นะ ผมพ่องในบูมในรายการ
ยักษ์
OPZ TV นะครับนะ
ใช่ ใช่เหรอ มัน ครับยักษ์ครับยักษ์
อ่ะกดอัดกันแล้วหรือ
ครับผม
โอ้ยเจ็บ
ใครคือยากครับไม่รู้จักยาก
อ้าวสรุปว่าอัดเหรอ
อัด
วันนี้
ก็แล้วแต่ใครจะอ่านก็อ่านเลย
ไอ
จะมา
อัดก็
เกรียน LOL ครับโดนลุมเอ้ยไม่ใช่โดนลุม
ไม่ ได้มาเกณฑ์
เราเสีย
อ้าวกด
มาเล่น
เปรียบ
อัดไม่ทันแล้วถ้างั้นอ่ะผมต้องอัดตั้งแต่ตอนเมื่อกี้ดิ
อัดผมก็เพิ่งอัดเข้ามาเมื่อกี้เลยโผ
เฮ้ย champenge มึงไปไหน
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อย่าว่าดิผมเล่นไม่เป็นนะเนี่ย
แชมป์มึง
เฮ้ยอย่าว่าแต่มึงเลยกูก็ไม่ได้เก่งอะไรฮะ
ปล่อยให้
ครับมาอยู่
เกิดการต่อรองต่อเถียงกันแล้วนะครับท่านผู้ชม
ต้องแบ่งเลน 3นะครับนะอย่าไป2เลนนะ ปล่อยเลนบนนี่ป้อมแตก
ไปกลางทุกคนเลยป่ะล่ะ
บอกเลย ใครแก๊งนี้ป้อมแหงนี่พูดเลย
มิดวอลไปกลางหมด
โอ้แล้วเล่นกับเทพโมบ้าทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้กู
บอกไปกลางหมด
นะครับผม
ตายหาแล้ว
เดี๋ยวอะไร
อ๋อไม่ต้องพูดถึงผมไม่ต้องชมผม
เล่นไม่เป็น
ไม่ต้องชม
กำโทษ
ใครพูดถึงมึงวะ
จะ
จีจีเลยจีจี
ไอ้เจ๊เราอย่างเงี้ยเจ๊
จะจีเลย จีเลย อย่าพลาดพิงคนอื่นในคลิปดิครับไม่ดีนะ
พลาดพิงไรก็ให้แค่พูดว่าเจ๊แล้วเจ๊
อีดี
ขโมยไว้จีจีเลยไม่ได้พลาดพีถึง
แล้ว
ET Solution ซะหน่อยจีจีเลย
เอาดู
เฮ้ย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 
แม่งบอกชื่อเลย
จีเลย
โดนแท็กกันเยอะแยะทีนี้
โอ้ยแม่งจะแดกน้ำมิเนียนแฮสซับปลอนแล้ว
ผมจะยืนรอนานนะ
เอสโป
เอานี่ใครอัดวะเนี่ย
คลิกเมาส์เพลิน ผมอ่าน
ยักษ์ยักษ์
อ๋อยักษ์อัดไอชิบหายเดี๋ยวกูตกงานกันอีก
เออยาก
ไออยากไออยาก
อยากอัพคลิป
วันนี้อยาก
อ้ออะไร
กับ channel ยักษ์ ไออยากอัพคลิป
อย่าอัพคลิป
อยากอัพคลิป
อยากอัพคลิปสวัสดีคุณไว้
คน
สวัสดีคุณบรูม
ต้องบอกผู้ชมครับต้องบอกผู้ชมว่าถ้าผมเล่นกากนี่อย่าด่า
รุมด้วย ก็บอกไปดีว่าโมว่าเราไม่โออะไรว่าไป
<laughs> กากแน่นอน ไม่โอ
ดาเมจสู้ไม่ได้เลยอะ
เราไม่โอ
เอาดิแชมป์
สวัสดีพี่ บ๊ายบายผมกลับบ้านนะ
อ้าวอ้าว
ดีนายแม่งเลย
อ้าวนึกว่าจะเจอแอดเลนล่างแล้วเลนล่างผมเจอใครเนี่ย
เจอบูมเจอ
เจอคุณ เจอเชน
เจอกูได้ไงกูอยู่เลนกลาง
คุณแจ๊ด
แคทจู
แจ๊ดหายไปไหนคุณแจ๊ดไม่มาตีคลิป
เจอพี่แจ๊ค
โอ้โห
เดี๋ยวดีไงนะพี่ไก่
เฮ้ยเชนกดแฟตเลยโหด
ดีนายงวงอะไรดีนายนะ
กดผิด
กำลังถามคุณแจ๊ดอยู่ไหนปุ้ง
เขากดผิด
มีดลอยใช่ไหมมีดลอยใช่ไหม
เปล่าเดินมาฟันเลย
โอ้ย ใจเย็นดิ
คุณแจนนี่สายซุ่มนะ
ยิงก็ไกลกว่ายังจะนี่
ขอฮิวหน่อย
โอ้ยเจ็บว่ะพี่อย่ามายุ่งกับผมเลยว่ะ
แม่งหิวได้อีกกดตีน
โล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 
โหลโพง
หลวงพ่อ
ผมไม่ถือโลบหรือคาถา
โอ้ยเจ็บ
โอ้ยคาถาบ้านสู
ปาสุ
โอ้โหโอ้โหอ้าวอ้าวอ้าวฮิวอัดหน้า
หิวอัดหน้ากูเลยโอ้โหใจร้ายชิบหาย
อะไรแชมป์ขอพี่แชมป์
ฮิ วแล้วแม่งชิ่งไปโดน damage ด้วยนะ
โอ้เช็ดโอ้เช็ดโอ้เช็ด
อัศดินระวัง
เอาไป
โอ้ยเจอ
นะ
ใจเย็นสิลูก
แฟด
ไม่เป็นไรมานาเราใช้ได้เรื่อยๆครับเอาขวดมา2 ขวดเลย
จังหวะนี้ต้องพูดจังหวะนี้ต้องพูดเลยครับชีวิตแค่โดนทำร้าย
ใช่เหรอ
เอาสิเข้ามาสิเข้ามาสิ
แต่แชมป์นี่แค่โดน
ใจเย็นดิ
แทงท้าย
โอ้
สะกิดเหรอพี่สะกิดเหรอ
เอาไปเอาไปเอาไป เจ็บไหมคะนี่แน่
มึงอะสะกิดกู
โอ้ยอย่างแรงอ่ะ
อะไรอะไรทำอะไร support ฮะเดินกลับไปเลย
โอ้
แต่นะไม่พอใจ
อยู่นาน อยู่นานนี้ตายแน่เลยวะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ดูฮิวอีกรอบ
นี่มึงใช้ทีกูคิวก็ได้แล้วแต่ตายเลยเนี่ย
เฮ้ยดีนายไม่ใช่
ที่ไหนผม
ไม่นะ
มันใช่ทีนี่กูตายอย่างเขียนเลยเนี่ย
ไม่นะไม่
เมื่อกี้ผมกดดีนายจริงๆนะเว้ย พี่เดี๋ยวพี่เรามาดูคลิป
เอื้อ
อ่ะ first blood อ้าวตายในป้อม
ด้วยความหิวของคุณไว้
เอาเฮ้ยอะไรวะ
ความหิวของคุณไว้
อย่างโหดเลย
ความหิวฆ่าคนได้
จังหวะดีบูมตอนนี้คุณไว้กำลังง่วง
แต่แล้วล่ะ
ไม่เอานะไม่เอา
ไม่เอานะไม่เอา
ส่วนคุณแจ๊คกำลังรัดคลิปคุณแจ๊คสนใจฮิวเปล่า
เอาแชมป์ skill เอเลยเออ
แจ๊คมาตีผมหน่อยดิ
มันเปรียว
ผมจะฮิว
เปียว เปียวพง
แจ๊ค
อะไร
มาตีผมหน่อย
ไอ้หอยหลอด
โดนนามิกดเลย
ใช่ ใช่อะครู น่าสงสารนะ
เจอแล้วมาตีฮิวใส่
อยู่แล้ว
น่า
แม่ง
แหละ
สงสาร
เข้าตีทีนึงมันฮิวใส่หน้ากูเลยเฮ้ย
นามิมันโซน นามิมันโซนเลน carry ได้
ไอ้หวัดดีนี่แน่ตีผมหน่อย
ดีพ่อง
วันนี้อากาศดีนะ
ครูแจ๊ด
ดีพองด้วยนะ
เฮ้ยเลือดผมเลือดลดอะขอฮิวนะ
มีขอหิวด้วย
ไอ้ฮิวแล้วไม่ฮิวทำไมฮิวอัดหน้าด้วยนะ
เออทำไมคนหอยทำงี้ครับ
โอ้โหเจ็บอะ
โอ้โหแม่งสู้ไม่ได้เน้นเลย
อุ้ย
กากเดนครับตานี้กูกากเดน
อยู่ๆเลือดก็หายไม่รู้ทำไม
ผมใส่ฮิวให้คุณแจ๊ดนะคุณแจ๊ดจะหลบทำไมอะ
การเล่นตัว อย่างนี้เป็นอะไรที่แบบเฮียกูตายอย่างเดียวอะ
แจ๊ดผมเลื่อนรถอะมาหน่อยมานี่หน่อย มาคุ้มๆหน่อย
กูแจ๊ต้องขยันสแปม เอออุ้ยเชี่ยไปกดดีนายทำไมวะกู
<laughs> ใช่ไหมเห็นปะเห็นปะติดปะ
งง ติดเด
เออ
โอ้เขาแบ่งไฟอย่างนี้ไอ้แจ๊ก็ตายดีครับ
แจ๊ไอ้แจ๊ดด้วยนะ
แก
ไอ้แจ๊แม่งเล่นเป็นแต่แท้งด้วยนะไอ้เหี้ยแล้วแม่งแท้งไม่มีคนช่วยตีก็จบดีวะ
พี่ไว้
ครับผม
คุณไว้รู้ป่าวว่าตัวคัสดินเนี่ยตัวถนัดผมเลย
ไอ้บูมมันรู้สเต็ปหมด
นะครับ เคยเล่นคาสดินเนี่ย
แล้วหนึ่งคุณครูแจ๊ดเล่นตัวอะไรนะยังไม่รู้จักชื่อเลยเชน
เคนครับ
ใช่ไหม
มันเป็นแท้ง
เป็นไรยากันยุง
แล้วก็ไบ
เห็นไร
อืม
ก่อน
แล้วก็ไปก้อนนั่น
แล้วก็ไว้ก่อน
ไม่ใช่เชลได
เอาคนละอย่างแล้ว
คุณแจ๊ดหาย
อัสกี้
คุณแจ๊ด is missing
คุณจะยืน
ใช่
ไม่สิ่งโพง
ใช่ไหมเนี่ย
คุณไว้ฮัสเซ่โย
คุณแจ๊ดวันนี้นี่แน่
มารับซะเลย
โอ้ฮิวเฉย
รับฮิวเต็มๆอยากได้ฮิวขนาดนั้นก็ไม่บอก
ไอชิบหาย
แจ๊ดผมเลื่อนรถอ่ะมานี่หน่อย
โอ้ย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 
รถพ่อง
คุณแจ๊ดนี่แน่
ผม
รำคาญมึงจังเลยนี่
โอ้ผมเป็นนางเงือกน้อยน่ารักนะ
นั่นคือ
ใจเย็นๆ
เงือกที่แน่
น่ารักห้อง
เอาปะให้
โอ้ถึงรีมานาเลยเหรอ
โอ้
อู้อู้แสบ
ใช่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 
ใช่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 
ว่าแล้ว
กู เลยต้องอย่างนี้เลยเห็นไหมเนี่ย เบื่อจริงๆ
อย่าทำน้องสิเออเอาจะ ทำไม่โดน
ตีผมหน่อยสิ โอเคดีมากอ้วก
ต่อไปแชมป์ต่อไปต่อไปเดี๋ยวจะไม่ได้ตอด
คุณสำหรับเลือด
<laughs> No
ตอนนี้ตอดได้เดี๋ยวจะไม่ได้ตอดนะครับเจ๊
No อย่าทำน้องสิ
เอาเลเวล6แล้ว
เอ้า
แจ๊ดนี่แน่แจ๊ดสู้ได้ป้อมคุณแจ๊ดมาได้ป้อมคุณแจ๊ดได้ป้อม
อ้าวแชมป์จีจีแชมป์
No อะไรทำไมต้องมาใช้
ได้ป้อมสิคุณแจ๊ด
ทำไมต้องมาใช้ skill ตอนผม ulti ด้วยวะ
ใช่เรื่องอะไดป้อมกูก็โดนขังหน้าป้อมนี่ครับ
ก็เห็นมึงง้างกูก็ skill ใส่เลยเมื่อกี้
จริงป่ะ
เออเห็นง้างพี่ก็ skill ใส่เลยเมื่อกี้
แย่ว่ะ
แจ๊ดมานี่
ไอ้สัส
ดูป้อมบนแชมป์แชมป์ดูป้อมบน
แล้ว
กะโดนนะ
กด cancel skill ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ยิงแล้วยิงเลย ชิงป้อมได้บอกว่าชุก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  ไอชาไอชาเซฟคัก
warp ใส่ป้อมมัน
เซฟคัก ไอชา
กดผิด
อีรีบหมดตัว
คุ้มคุ้มคุ้มกลับบ้านทีนึงกัน แจ๊ดผมกำลังวาร์ปเนี่ยตีไหม
มันท้าทายด้วยว่ะมันท้าทายด้วย
โอ้โห บอก
หน้าหมันไส้
ไม่มีมานาและซินนะ
แม่ง
กลับไปซื้อไอ้จอกรีมานาอยู่ครับมันก็วาร์ปมาเลย
เฮ้ยอะไรวะ
บายบาย
แล้วตอนนี้แล้วตอนนี้ทุกคนต้องร้องเพลงเดียวผมชีวิตแค่โดนทำร้าย
เอ้ยคุณแจ๊ดสวัสดีครับผมกลับมาพร้อมมานาที่เต็มเปี่ยมเอาไป ผมฮิวให้ด้วยนี่เนี่ย
ที่นี่ชักเริ่มเถื่อน
เอาพี่ไก่หายไปไหนแล้วอ่ะ
เถื่อน
นี่ดูสิผมอุตส่าห์ฮิวให้คุณแจ๊ดนะ
พี่ไปกลาง
ชื่อใกล้
คุณแจ๊ดทำไมเลือดลด
พี่จะไปฆ่าครูแจ๊ด
ชื่อใกล้นะเจ๊
เห็นครูแจ๊ดเรื่องน้อยจะไปฆ่าครูแจ๊ด
แล้วก็คุณแจ๊อยู่กลางเหรอวะพี่บอกไปกลาง
ครูแจ๊ดอยู่ล่างเว้ย
เออ
กูแจ๊ดอยู่กลาง
ทำกลางคุณปูก้าไงอยู่
กูแจ๊ดอยู่กลางและเมื่อกี้ที่เราปะทะกันคือใคร
อ้าวโธ่
อาจจะไม่ใช่คุณไว้อาจจะเป็นแฟตก็ได้
เขาว่างั้นน่ะ
No
ใช่ไหม
เออ
นั่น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  หันหลังไปพระเอก
โอ้ยอีกไหนอีกไหน
หันหลังไปพระเอก
อีกไหนใส่หน้าต้องเดินดิต้องเดินดิ
อุ้ย
กูเดินไม่ได้มึงวิ่งเดียว
โอ้แย่ว่ะ
นั่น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  เป็นไงเสียงสเกลในทีฟอร์เทสเอง ศักดิ์สิทธิ์สัสๆอะ
น่ามันไส้
แน่นอนจังหวะนี้นะครับเจ้า
แจ๊ดหายกูแจ๊ด is missing
เออคุณไว้ครับดูคุณไว้ จะออก item อะไรเนี่ย
คุณแจ๊ด is missing นะ
เทมิซี่ ท็อปเดอะพิซี่
คุณแจ๊ด ชอบ is missing
เอือเอือป้อมนเอือ
ไม่ไม่อยู่ไม่
เอือ
เฮ้ยพี่ไก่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 
อยู่ไปป้อม
เอือ
พี่ไก่
เอือ
พี่ไก่พี่ไก่
เอือไม่สนใจเอือ
เอ
เอื
อ
อ
ทำไมไม่ตอบน้องอ่ะ
เย้นำไปแล้วนะครับหนึ่งป้อม
มา มันนี่มันนี่มันนี่
รู้สอบมานี่
คุณแจ๊ดคุณแจ๊ด is come back นะฮะ
นี่ผมอยู่
เล
วู
ซา
้
ไม่คุณ
มัน
นี่ผมอยู่ในเกมอะไรกันแน่วะ
แจ๊ดใจเย็นคุณแจ๊ด
กูอยู่ L หรืออยู่ Killing Floor เนี่ย
ใจเย็นคุณแจ๊ดขางอาฮิว
เลซามัน
ใครคุ้มกว่ากันล่ะคุณแจ๊ด
Money money money
แจ๊ดเราเล่นกันก่อนผมอยากจะเล่นน้ำคุณแจ๊ดเอาไป
เล่นเล่นอะไรนะ
วันนี้วันดี
เล่นน้ำสาดน้ำใส่
เป็นวันสงกรานต์
วันนี้เป็น
แถมมีคลื่นลูกใหญ่ด้วยนะ
วันนี้เป็นวันปีใหม่
โอ้ย
แปงวังสงกลาง
นี่เนี่ยเล่นน้ำ สนุกไหมล่ะคุณแจ๊ด
อ๋อเหี้ยกูแทงอะไรของกูเนี่ย
เฮ้ย พี่ไก่ is missing
จัดเลยจัดเลย
โอ้โห ป้อม
เดี๋ยวใจเย็น
No.
อย่าเดินวนๆ
โอ้
นั่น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 
ไปเสียงนี้ผมวิ่งเข้าป้อมก่อนน่ากลัว
กูแจ๊ดทำไมกูแจ๊ดไม่ว้ามาช่วยสอนคุณไว้อะ
<laughs> นี่กลัวจริงจังนะเนี่ย
คุณแจ๊คเขาเล่นน้ำอยู่ไม่ว่าง
แล้ว แชมป์อย่างเงี้ยดิแชมป์
ตาหน้าคุณไว้มาอยู่ทีมผมเนี่ยหอยทากอยู่ทีมอยากตบ
ไม่
อยากตบ นั่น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 
ยากนะฮะที่เราจะเล่นแล้ว
ยากครับที่ผมจะอยู่คนละทีมกับพี่ไก่และชนะ พี่บูมด้วย
กูแจ๊ด
ใครอยู่กับบูมก็วิ่ง อย่างนั้นเหรอ
ใช่
น้ำสนุกไหมฮะคุณแจ๊ด
จีจีเลยอย่างเงี้ย
กับนามิครั้งที่3เองนะ ปาละ
โอ้ยเหี้ยตกใจ
<laughs> คู
พี่บูมมาคิว
กำลังฟาร์มคีปเลยลืมดู
มาคิวผมสิมาคิวผมสิ
มึงยาวไหม
ได้
ไม่เอา
ชิบหายใครวาร์ปมาวะอุ้ยใจะเย็นคุณแจ๊ดเอาไป
ไม่เอา
แจ๊ดใจะเย็นๆนะตะกี้เราแค่เล่นน้ำกันนะคุณแจ๊ดเป็นลม
กูจะเป็นลม
บ๊ายบาย
อ๋อไอ้เหี้ยกดสไลด์แม่งออกจากไอ้นี่เลยสัตว์ ทำไมกูไม่อ๋อกูลืมออกรองเท้าไอ้เหี้ย
โหเดินเท้าเปล่ามาตั้งนาน
วิ่งช้า
เนอะอย่าทำน้องสิ
สวัสดี champenge
โอ้ยเหี้ยประโยคเมื่อกี้มันโคตรหยามเลยนะ แม่งไล่ฆ่าคนตั้งนานแต่บอกว่าลืมออกรองเท้าอะ
<laughs> เออว่ะ
โคตรหยามเลย
ไม่ปกติผมจะพลิ้วไง
โคตรหยามเป็นคนที่โดนไล่ฆ่าเลยอะ
<laughs> อย่าสไลด์มาอย่างนี้
เอ้ยเอ้ยกูขอโทษ
ไปแล้ว
โอ้ข้างล่างโดนลันช่วยด้วย เอล
เฮล ไอ้เหี้ยนึกถึงไอ้นี่เลย
เร็ว
มันไม่ได้เฮลจริงหรอกไอ้เหี้ย
<laughs> เขากำลังหยาม
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
krujazz อยู่ใช่ไหม
เฮ้ยคุณไว้ถ้าเป็นผมนะผมจะวิ่งออกข้างแล้วก็ให้ krujazz สไลด์เว้ยมันจะตายอาณาทันทีเลย
No
สะบัด ถ้า krujazz ตามทันนะแม่ง
คุณแจ๊ด ใจร่มๆ
อ้าวป้อมบนแตกป้อมบนแตกสลายแล้วครับ
คิวหอยได้คนหนึ่งกันจริง
กดเอามาตาป้อมเร็ว
ว่า
กดบ้านะไม่ใช่ดอทไปแล้ว
คนละเกมกัน
ตานี้เสียเปรียบยังไงก็เสียเปรียบจริงๆตาเนี้ย
ว่าจะไปการป้อมไม่ไปแล้ว
เอา
หันกลับ
อะไรของมึง
<laughs>
เดี๋ยวเขาดันป้อมล่าง
ไปบ้านแหก
ปล่อยหอยทากตายด้วย
อ้าว
โอ้ยภาค
มันไส้
อะไรวะเล่น support ทำโดนทำกันอย่างนี้
ปล่อยไปงั้นแหละ
ปล่อยให้เน่าตายอะ
support โซ AP รู้จักปะ
เนี่ย
โซ OP
เนื้อกำลังสดเดี๋ยวเขาเอาไปย่างนะ ปลา
โอ้ยเหี้ยกูจะอ้อมมาเอาไอ้ champenge
แม่งมาครบเลยเหี้ย
สัตว์
โหพี่อย่ามากลัวดิ
มากูได้ Infinity Force แล้ว Infinity Force
อย่าไปกลัวดิ
บับบับบับยี่บับยี่
บาย
บับยี่ ไอ้บับไม่ได้วะ บับโดนยาสุโอะแทน
No KFC
อ้าวโยโอ้โหพันเฟลจัดเลยครับ
เอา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 ฮิวฮิวฮิว
ใจเย็น
นี่ krujazz แฟด
นาเมียนตินาเมียนติ
อย่าอยู่ใกล้นะมิ
สวย
ง่วง ตายแล้ว
ทำไมต้องเอากูก่อนวะเนี่ย
มันใกล้มือดีครับ
เอาแทงก่อนแทง
ใกล้มือใกล้
เอาหรอกมันกากไปยืนอยู่ตรงกลางวงเขาพอดีอะ
No
ฮิวฮิว
อ้อมหลังอ้อมหลังได้คุณไว้ สวย
โอ้โหดว่ะ
พี่ผมถ้าผมพิมพ์ GG นี่คือเกมจบเลยวะเหมือนดอท
ไม่
<laughs>
ไม่มี
ขึ้นนับถอยหลังอะไรเงี้ย
มาสเตอร์ยีมานี่ครับ
Thank you
เอาบัฟไปด้วยครับ
ดาบแดงฟุ้งเลเซอร์อุสไซเบอร์ไลท์
ว้ยมีเสียงเลเซอร์ด้วยโคตรเท่
เดี๋ยวพอบัฟบนเนี่ยดาบเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงิน
วิ่งวังวงแวงปากแวงไปนานวง
จริงปะเนี่ย
เนี่ยพอบัฟพร้อมปุ๊บ ปุ๊บ
เอ้ยดาบสีแดง
เนี่ยดาบเขียวละ
พูดเป็นเล่นพี่ไก่
ดาบคูดาวนี่เป็นสีเขียวบอบุม
ฮิว
โห
ใช่ไหม
ไม่น่าเชื่อ
คือดาบสีแดงกับสีน้ำเงินนี่มันจะเกิด
แล้วก็ผมสงสัยเสียงคีย์บอร์ดใครวะแม่ง
มันจะเปลี่ยนเกิดอะไรขึ้น
อ๋อเสียงพี่ไงพี่คุมมือตลอดไงเวลาเล่นเยโซ
ลั่น อย่างลั่น
ดาบแดงครับปุ้มปุ้ม
อ๋อ
ปุ้ม
ลั่นมากอะพี่
ฮิว
เอาจริงดิ
ครับแป๊บหนึ่งครับ ยังไม่มีครับ
อย่าไปเปิดตอนนี้นะ
ยังไม่มีครับ
กลับก่อนนะ
เราจะต้องคว้าชัยชนะนี้มาให้ได้
พี่ครับตื่นพี่ไว้ตื่น
เดี๋ยวมาช่วย
ฮะอะไรฮะ
เขากำลังบอกว่าพี่ไว้ฝันอยู่
เอาละฮะ
ยังไม่รู้ตัว
เฮ้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้แชมป์
อะไรเล่า
มีบันดี
เริ่มเหม็นเปรียว
หรือเป็นเปียว
มันเปรี้ยว
อะไรคุณไว้
คุณบูมปักหวานหน่อยเดี๋ยวจะตามไป
แค่ไอ้ไรเนาะ
มันเปรี้ยว
มึงก็เหม็นเปรี้ยวอย่างเดียวไอ้สันนี่
เอ้ยเชอะไอ้เหี้ยผิดทาง
เวทผมน้อยมากอะ
ว่าเล่น โอ้นี่มึงคุมป่าบ้านเขาเลยเนี่ยบูม
พี่กล้าได้ยังไงมาคุมป่าผม เจ็บ
ร้องโคตรหลงเลย
เฮ้ย
กำ
จับไอ้เชี่ยไม่ไปลงตรงนั้นวะ
อยากจะสไลด์ฟูเอา
จะ
ฟิลผิด
ต้องเปิดใกล้ๆอะ รอดีกว่ารอดีกว่า
คุณไว้ช่วยเราอีกสัก
ไม่ถึงหรอกระยะห่างไป
คุณไว้เราอีก 80 นาที
ไอ้แชมป์มึงเปิดไกลไป
ไม่ผมยิงมั่วเมื่อกี้ <laughs> โดนเฉย
ตีเลยจี
แล้วโดนด้วยนะ
คือโดนมันก็ดีแหละแต่ว่า
มันก็อยู่ไกลไปอะนะจ๊ะ
ไกลไป
โอ้โหนี่ไง
แต่เอคุณไว้หวัดดีเอาบวกเลยทั้งนั้นอ่ะ
เฮ้ยอันตี
เราจะ จังหวะทุกคนกำลังบอกผมจะวิ่งกลับ ผมก็จะตาย
ไหนใครวิ่งกลับ
โอ้โห
<laughs> วิ่งกลับมา
No escape
โอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยเกิดแล้วอะ
วิ่งกลับ เมื่อผมวิ่งกลับมาถึงหน้าป้อมครับแล้วก็ตาย
นั่น
ไม่เลือกทำไมไม่เลือก support กันมานะ
ผมอยากคิวหอยทากอะช่วยส่งหอยทากมาให้คิวได้ป่ะครับ
เนี่ยอยู่เนี่ยยืนอยู่เฉยๆเนี่ย
รู้สึกอยากคิวมากเลย
มึงเดินมาดิกูสัญญากูไม่ตีมึงแต่กูจะบังตัวไอ้ท่ากันด้วย
ปัก
รอเกิดกันรอเกิดกัน ไอพี่อย่าตีบาแลกผมดิวะ
ระวังโดนผมคิวนะ skill ผมแรงนะ
ไอ้เหี้ยกูปากหวานแล้วอะ
ไม่ผมอย่าเพิ่
เฮ้ย
งมา
ลุมหอยทากกันคุณแจ๊ดคุณไว้
แย่จังแม่งลุม support แม่งฟันทีเดียวซุ่มหายไปเลย ถ้าเกิดผมใส่ buff อันนี้แล้ว คุณไก่กระโดดมันได้ไหม
ได้
ได้หมดทุกตัวป่ะ
เจ็บมากเลย
โคตรแรงอ่ะ
ติดคลิด้วยเมื่อกี้
เอาไปอีก
Critical
เฮ้ยเด้อ
ไปล่างเร็วไปล่างเร็วไปล่างเร็วหอยทากอยู่ล่างไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไม่ให้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเช็คความปลอดภัยก่อน
เอาอย่าเพิ่งไปทำเขาดิเขาสัญญากับเราไว้เซ็นสัญญาอยู่
มีสัญญาเหี้ยอะไรด้วยเหรอวะสภาพนี้
มีเซ็นสัญญาด้วย ดูมินเนี่ยนเนี่ย
ก็แพ้อยู่แล้วเหี้ยมันจะสัญญาอะไรนักหนา
เลี่ยนตัวเบอร์เฮิมเลยนะเดินมันนะ
อุ้ย ขี้ป่า
โหตีมินเนี่ยนไม่เข้าแล้วเนี่ย
ไปมินเนี่ยไม่เข้า
โอ้มันจะตีเข้าได้ไงเราเลเวลแค่นี้แล้วไปเดินกับโมวิดอนเนี่ยฮะ
โอ้ย
ใช่คลิป3ตัวแรกจะโดนท่านั้น
มันทั้งหมด5 target นะ
แต่มันจะโดนแค่3ตัวแรกไงผมมันแค่3ที
อ๋อไอ้ท่านั่นน่ะนะ อ๋อถ้าครูแจ๊สอะไรวันนี้อยู่ได้
โดนกินป้อมล่างมาแล้ว
นี่ champenge แม่งอันติมากูแจ๊ดล่านี่กูนอนได้สบายเลยนะ
มันไม่เข้าขากันจังหวะมันไม่ใช่
คุณไว้ skill cooldown ผมเร็วนะ
มันไม่ใช่
ใส่บ้ามาสิ คุณไว้หวัดดี คุณไว้ คุณไว้เอา
ทำอะไรวะ
เอ้า
champenge
champenge
จะทำผมดิ
เอาไปมึงใครจะฆ่าใคร
จบแล้ว champenge
รู้สึกเครียด
ได้เลยบูมได้เลย
มีใบแบ็คเปล่าวะ
โอ้โหแม่งเอ้ย
ชอบ
สู้ไม่ได้
ไม่ได้จริงๆ บอกแล้วว่าทางนู้นคนเก่งกว่าเยอะ
ชีวิตแค่โดนทำร้ายจริงๆครับ
เหมือนเอาไก่มารวมกัน3ตัวแล้วมารุมให้เขายำเล่น สนุกสนาน
มาคิวผมสิ
โอ้โห
เฮ้ยอย่า
อะไรมาคิวผมสิ
คือของบ้านมันได้ป่าวะแม่งคือบ้านมันไม่ได้เลย
มาคิวผมสิ
ยืนวับต่อหน้า
ไอ้เหี้ยกูยืนยำลำเล่นอยู่ในบ่อแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ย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 
มาคิวผมอ้าวจิบหายแล้ว
อ่ะ champenge สวัสดีนี่แน่
One strike.
การผมโดนทำร้ายครับผู้ชมทุกคนเป็นพยาน
มาไปดูกล้องผมได้ครับ
ยิ่งกว่าโดนทำร้ายอีกไอ้เหี้ยตาเนี้ย
ผู้ชมทุกคนเป็นพยาน
ช่วยได้ครับ
ผมอัดไว้ครับผมก็อัดไว้ครับมาดูได้ครับว่าคุณแจ๊ดโดนอะไรบ้าง
อย่างกากเลยตาเนี้ย
ครับ บายครับบาย